สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Video Training การเรียนรู้พื้นฐานการใช้งานโปรแกรม 3D นะครับ โดยจะทำการเรียนรู้จากโปรแกรม 3D Max นะครับ ครับสำหรับขั้นตอนที่แล้วครับ เราได้มีการเรียนรู้ในเรื่องของ Viewport นะครับก็คือมุมมองต่างๆ ที่จะใช้งานในโปรแกรม 3D นะครับ ซึ่ง Viewport พื้นฐานนะครับ เมื่อทำการติดตั้งโปรแกรม 3D Max ก็จะมีมุมมองอยู่ทั้งหมดนะครับ 4 Viewport นะครับ โดยที่ Viewport พื้นฐานก็จะมีในส่วนของการมองทางด้านบนนะครับ หรือว่า Top View การมองเข้ามาทางด้านหน้าของตัวโมเดลนะครับ หรือว่า Front View นะครับ การมองทางด้านข้างนะครับ Left หรือ Right View และมุมมอง 3 มิตินะครับ ที่เราจะเห็นทางด้านทั้งแกน x แกน y แกน z ก็คือ Perspective View ครับคราวนี้ครับจะมีชุดเครื่องมืออยู่ทางด้านล่างนะครับ ซึ่งจะใช้ในการควบคุม Viewport นะครับสำหรับการทำงานกับโมเดล 3D ต่างๆนะครับ โดยจะเป็นชุดเครื่องมือที่ใช้ในการควบคุม Viewport นะครับ มีทั้งหมดนะครับ 8 ตัวด้วยกัน เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือที่ใช้ในการควบคุม Viewport นะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานการทำงานกับโปรแกรม 3D Max นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยการซูมเข้าไปในตัววัตถุนะครับ ไอคอนก็จะเป็นลักษณะของแว่นตาที่ใช้ในการซูมนะครับ ซูมเพื่อดูวัตถุทั้งหมดที่อยู่ภายใน Viewport นะครับ Zoom all Viewport ครับ ก็จะมีผลต่อ Viewport ทั้ง 4 นะครับ Zoom Extend ครับ ก็จะเป็นการซูม Viewport เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรูปแบบการทำงาน Zoom Extend All นะครับ ก็คือการซูมทั้ง 4 Viewport นะครับ มีลักษณะของไอคอนที่เป็นเหมือนกับดวงตานะครับ ก็คือ Field of View สามารถที่จะปรับมุมมองได้ตามความต้องการ มีไอคอนที่เป็นรูปมือครับ คือการ pan แล้วก็เลื่อนทิศทางของมุมมองไปตามความต้องการนะครับ Arc and Rotate ก็จะเป็นการหมุนมุมกล้องนะครับ อย่างมุมมองที่เราทำงานอยู่ Min Max Toggle นะครับ ก็จะทำการขยายภาพขึ้นมาเต็มพื้นที่นะครับ เครื่องมือที่จะสำหรับการควบคุม Viewport นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นนะครับ เครื่องมือที่ชื่อว่า Zoom นะครับ เราทำการเลือก Viewport ใดๆก็ได้นะครับ เลือกเครื่องมือที่ชื่อว่า Zoom นะครับ จะปรากฏในลักษณะของแว่นขยายขึ้นมานะครับ แล้วเราทำการคลิกลากที่ Viewport ตามความต้องการของเรานะครับ การซูมก็จะเป็นการย่อขยายนะครับ หน้าต่างการทำงานในแต่ละหน้าต่างนะครับ ในที่นี้ผมทดลองซูมในส่วนของ Perspective ตัวต่อมาครับก็จะเป็นการซูม all นะครับ การซูม all ก็จะมีผลต่อทั้ง 4 Viewport นะครับ เราทำการซูมครั้งเดียว หน้าต่างทั้ง 4 ของ Viewport ก็จะทำการย่อหรือว่าขยายตามความต้องการของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะมีการซูมนะครับที่ over เกินไป ถ้าเรากลับมาในส่วนของการซูม extend นะครับ ก็จะกลับไปสู่โปรแกรม 3D Max ก็จะทำการ render เพื่อที่จะกลับไปสู่นะครับสภาพโมเดลที่สามารถที่จะมองเห็นได้สะดวกนั่นเองนะครับ กรณีที่เรามีการ zoom over นะครับ หมายความว่าโมเดลนั้นมีสัดส่วนที่ไม่เหมาะสมกับ Viewport นะครับ เราต้องการที่จะซูมกลับมา เราก็ใช้ในส่วนของ Zoom Extend All นะครับ ก็จะเป็นการปรับสัดส่วนให้เหมาะสมกับมุมมองนั่นเองนะครับ นี่คือรูปแบบของการซูมทั้งหมดนะครับ เมนูทางด้านบน มาดูการ pan นะครับ การ pan ก็จะเป็นเครื่องหมายมือตัวนี้นะครับ เราก็คลิกเพื่อที่จะทำงานกับการ pan นะครับ การ pan ก็จะเป็นการปรับมุมมองนะครับ ตามความต้องการของเรานั่นเองนะครับ ไม่ว่าเราจะทำงานกับ Viewport ตัวไหนนะครับ ถ้ามีไอคอนในส่วนของการ pan นะครับ ก็จะเป็นการหมุนมุมมอง Arc and Rotate นะครับ ก็จะเป็นการหมุนเช่นเดียวกันนะครับ ปรับทิศทางตามความต้องการของเรานั่นเองนะครับ เราเลือกทำงานกับ Viewport ที่ต้องการ และคลิกในส่วนของ Arc Rotate นะครับ ก็จะทำการหมุนปรับมุมมอง หรือว่าดูรายละเอียดต่างๆ Maximize Viewport Toggle นะครับ ก็จะเป็นการปรับมุมมองที่เราต้องการที่จะทำงานนะครับ ให้มีการขยายเต็มหน้าจอนั่นเอง ซึ่งก็จะเหลือมุมมองหรือว่า Viewport นะครับ ที่ทำงานอยู่เพียงแค่ Viewport เดียวนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะทำงานกับ Viewport ตัวไหนนะครับ ที่ต้องการจะให้เหลือเพียงมุมมองเดียว เราก็ทำการคลิกในส่วนของ Maximize Viewport Toggle นะครับ นี่ก็คือรูปแบบการใช้งานพื้นฐานนะครับ Viewport Control นะครับของโปรแกรม 3D Max ครับ ขอบคุณครับ